สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมา เอาคลิปนะครับคลิปการซ้อมนะครับของตะวันฉายและเสมาเพชรครับมาให้แฟนมวยได้รับชมนะครับก่อนที่ทั้งคู่นะครับ จะเจอกันในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับที่สิงคโปร์นะครับในศึกวันแชมเปี้ยนชิพเรียกว่ารายการนี้รายการใหญ่นะครับก็ถือว่าใครชนะนะครับคู่นี้ก็มีโอกาสไปชิงกับน้องโอ๊คไก่ย่างห้าดาวนะครับ ใครจะฟิตกว่ากันนี่มาดูเลยครับ
ไปครับไปครับ ขอไม่พูดชื่อ
อย่าลืมนะครับเช็คข่าวสารกีฬามวยนะครับตารางการแข่งขันนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ เป็นไงครับได้ชมการฟิตซ้อมของเสมาเพชรแฟร์เทคแล้วนะครับคราวนี้นะครับเราก็จะมาให้ดูของฝั่งตะวันฉายนะครับดูว่ามีอาวุธเด็ดอาวุธอะไรนะครับที่จะมาสู้กับเสมาเพชรนะครับและการฟิตซ้อมฟิตเกินร้อยไหมนะครับมาดูเลยครับ
พี่ดาวสวัสดีครับ ห้าทีห้าที ไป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 
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ชมคลิปการซ้อมนะครับ ทั้งของตะวันฉายและของเสมาเพชรแล้วนะครับ ใครฟิตไม่ฟิตเนะแฟนมวยก็ดูเอานะครับ นี่คือคลิปล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ถ้า เจอกันในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ แฟนมวยชอบใครครับ คู่นี้นะครับมีความหมายนะครับ ใครชนะนะครับ มีโอกาสไปชิงกับน้องโอนะครับ ซึ่งทั้งตะวันฉายและเสมาเพชรนะครับ ทั้งคู่นี่อยากจะชิงเข็มขัดเส้นนี้มากๆครับ อยากได้มาครองนะครับ แต่ก่อนจะไปชิงทั้งคู่ก็ต้องตัดเชือกกันก่อนนะครับ ใครชนะค่อยจะได้ไปเจอกับน้องโอนะครับ เข็มขัดเส้นนี้มีความหมายอย่างมากครับ ความเป็นพี่เป็นน้องนี่เอาไว้ก่อนนะครับ บนเวทีนี่สู้กันเต็มที่แน่นอนครับ โดยทั้งคู่นี่จะชกเป็นคู่ก่อนรายการนะครับ รายการนี้ก็มีทั้งสิทธิชัยทั้งซุปเปอร์บอลนะครับ ส่วนรถถังนี่ก็ถอนชกไปนะครับ เนื่องจาก ติดโควิดนะครับ ก็จะเป็นพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับ เข้าเวรแทนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่นะครับ ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ เรียกว่าใหญ่มากๆครับ แฟนมวยคิดว่าคู่นี้น็อกไม่น็อกครับ คู่นี้จะชกกันในรูปแบบมวยไทยนะครับ สาม ยกนะครับ สาม ยกเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ ห้า ยกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่มวยในฝันของแฟนมวยที่อยากชมอยากดูมานานครับ คราวนี้ได้ดูสมใจแล้วนะครับ ก็หากผิดพลาดประการใดนะครับ ทีมงานเราก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ หากมีข่าวสารใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับวงการมวยต่างๆนะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังเป็นประจำนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ อย่าลืมนะครับ เช็คผลการแข่งขันกีฬาตารางการแข่งขันกีฬาข่าวสารกีฬาต่างๆนะครับ ครบจบที่เดียวครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ